ดึง
เมิด เมิดมาดูกกมันเนี่ย ตัวอะไรมันกินน่ะ ฮะ หนอน
นะ
หนอนหรือเปล่า
รักษาอะไรกัน
ฮะ ไม่ไง เดือด ร่วงเหรอมันจะกินหมดต้นหรือเปล่า
ขึ้นอย่างนี้ไม่หักไป
ต้องเอาอะไรมาใส่ ต้องเอาอะไรมาใส่ในยาอยู่
มันกินรากมันกินโคนต้น
ต้องขุดก่อนมั้งต้องขุดอ้อมก่อนค่อยดึงขึ้น งั้นรากก็หัก
เออเดี๋ยว
เนี่ยค่อยถึงบอกว่า
กลัวรากมันฉีก
เนี่ยแหละ
ถ้าดึงมาปุ๊บหักเลยนะ
ถ้าดึงแล้วฉีกแน่นอน
เหมือนเราล้อมอ่ะเราล้อมไม้อ่ะต้องขุดรอบก่อน
มันกินจนมันข้างในเนาะโพรงมันโป่งเนาะ
เชือกไปเสียโอ้ดีนะว่าหล่นอยู่ใกล้ๆนี่ หามเลย ร่วงดีว่ามึงวะ
ดีมันล่วง
เสียงยังกินวะ ถือม่วงไปที่กัน เอาว่างวัน ที่นั่งไก่บนรถรถนั่งจอดรถนั่งให้
จะทำการกู้ ต้น
เอา
คูณ
สายหยอด
แต่มาใส่ยะ
อย่าเมาอย่ามือยังไงไปกุ๊กกุ้งกุ๊กกอกมึงจักเอามาแหน่สีท่าหน่ายางกัน
ต้น ต้น
เอา สีท่าหยายางเอาไว้ที่ไหน
ถ่ายคลิปกันแล้วเหรอ
บ่แม่นว่ามันทานนะ
คือจะใช้วิธีไหนใช้รถไถ กับเชือกดึงต้น แป๊ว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 
มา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  ถอยมา
แล้ว เอางานนี้บอกมืดเอาแต่พูนมาเรื่องเอางานนี้
เอาแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้ยมันตัดโคตร
ฮะ
เป็นเดียวกันได้
แต่กระเดียมันหาด ฮะ มันสั่นโพดบอกกระเดียมันหาดกันเลยโตกระตบ้เสด็จ
โอ ยมันบ่ขาดแต่มันบ่ดึงแห้งกว่านั้น
ลองใช้คนดึงมาไหวไหมลองใช้คนดึงไหวไหม
มันเป็นถ้าดึงกระชากเตะ
ลองใช้คนดึงดิ
เอา มันทำกันนี่
ลองใช้คนดึงดิ
เศร้า
เจ้ามันบ่ขึ้น
มันเจ็บแอว
เก็บแห้ง
มันบ่ได้แล้ว
มันบ่ขึ้น
มันไม่ขึ้น
เก็บแห้งไว้ตดนะไล่มันมาทำกันนี่
ย่า
เก็บแห้งไว้ตด ยังมาเกิดอย่างนี้
มันหนักมากเลย FC มันใช้แรงคนไม่ได้
ไปที่จะเส้นไหม
ต้องใช้แรงรถไถนะคะ
เส้นยาวดันไป เส้นยาวดันไป
โอ้โห
เส้นยาวดันไปเส้นนี้มันเส้นสั่น
ดันดันได้กูบ่ฮู้มาก็ออกมา
เส้นยาวดันดึงไป เส้นยาวดันไปข้างหน้า เห็นใต้ไหน เอ็ดเป็นนี่วะ ทำพ่อ ทำเป็นใช่ไหมครับ
มาพี่มาพี่ปุ๊พี่มาจับพี่ มาจับแต่พี่ยกขึ้นน้ำรถไถมันมาโซ่มันเฮินนี่มายก พี่พากันมายกพี่
แบบว่ายกเสาตั้งเหรอ
เออเฮากับผ้าเดียวมายกแต่พี่เฮินไปนะพี่มาน้ำคอยพี่ ยกขึ้นไปแบบนี้น่ะ
ประคองเขาเรียกประคอง
เออประคองมันดึงไปเฮาก็ยกอันนี้ขึ้นไปน้ำ
เราจะประคองตรงนี้
ประคองเป็นสายพันธุ์อย่าง
มาพี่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 ไม่ได้อยู่หันมาพี่จะพี่
เดี๋ยวที่จะไปยังไงเรารถมัน
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ไป
จิลอยดึงจะลอยขึ้นนะเจ้า
เออ
เดี๋ยวค่อยตั้งกล้องโทรศัพท์กัน
ค่อยดูเนอะใครลอยค่อยจะจับลง ยกเสาเอกขึ้นนะคะฮิโฮฮิโฮ
เอามันก็ไม่เป็นดอกไม่เป็นหมากนะเฮ้ยดอก
มันไม่เป็นหมากเลยเนาะ
เออไม่ได้เป็นหมากเลย
ถามว่า ลุงถามว่ามันเป็นลูกไหมมันไม่เห็นมีลูกเลย
มันไม่มีเลยมันหล่นแล้วก็หล่นหมดเลย
เออ ไม่น่ากูถึงตอนขายนะย่า
เดี๋ยวถ้ามันเป็นหมากผมก็มันเป็นหมากกินตัวนี้นะ
เออ มันบ่มีเลยพอมันมีสักหมากเลยหมาก
ไม่ถ้าเป็นหมากเราจะได้เม็ดมันพอได้ไง
มาไว้
เขามีขายตัวชิมเข้าไป
ย่าดูที่มันมีอะไรน่ะ
มีต้น
น่ะมีไข่ไหม
คูณสามสีขาย
อะไรอันนี้เหรอ
มันออกมา
อุ้ยนี่ฉันชอบอันนี้นี่สีชมพูล้วนเลยนี่
มันออกมา
นี่ย่านี่ชมพูล้วนเลยนี่
อืม
ถึงเนี้ยตังเขา
ดูกล้องเขาที่มันตรงไหม
งามงามงาม
เอาแล้ว
หลุ่นมัน
งามงามงาม
นี่ไง
มันอ้าได้เท่านั้นเหรอ
นี่
งาม
นี่เด้นี่ใส่เสื้อขาวนี่เด้
เรามาลุ้นกันนะคะว่าเรา
ฮะ
งามแท้
จะกู้
เอาไป
พระรับหรือ
เขาได้ไหม
ทำมึงหนีก่อน
เอามาเซอร์ทำข่าวนะคะไม่ได้ส่งกล้องหรอกค่ะไม่ได้ส่งอันบอก
ไป
ของบักมืด
ก็ติดว่าได้หนึ่ง ผมแต่สัก30 นาทีผมไปตัดเลยว่า
เร็วมันแดดร้อน
มันมีแดดไอ้เดี๋ยวนี้
มันฮ้อน
สาธุ
แต่ก็มันปัดคือหมู่แต่ว่า
หนีบโน่นหนีบนี่ ร่วงกูขำกิ้งเลยมึง
อืม
เดี๋ยวเสียง
นี่ใส่เสื้อ
มาเอามาใส่กับค่อยเนี่ยมา
เอาไปเสื้อน้ำปลาไทยบ้านน่ะ
บ่เวกในมุมน้ำมู
มันไม่อยากคือโม
นี่เอามาใส่ตรงป้ายนี่
เออ
มันหนีไม่ได้
มันทำไมหนีบเชือกอะไรมันหนีบไม่ได้
โอ้ยคอยกลัวแต่ว่ามันตกก่อนนะสิ
ถ้ามันไม่กลม
อันนี้มันกลมอยู่เนี่ย
กลัวแต่โทรศัพท์มันจะตกก่อนถ่ายนะสิ
นี่สินี่ นี่สิตัวสิ
เห็นแล้ว
โอ้ตกแล้ว
ไม่มีหลุดลง
ไม่มีหลุดเออไม่มีหลุด
เนี่ยไอ้นี่มันกลมอยู่แล้วเหล็กข้างบนเนี่ยดูสิป้าย
ดีผู้เจ้าก็เหยียบแตก
เออเอา
ตีลังกาก็ได้
ไป
เอา
เอามาแบบทุกคนมาทางนี้
ทาง
ช่องใหญ่
มาทางค่อยนี่
วิว100 ล้าน
เออตรงนี้โต๊ะ
ทางนั้นมันไม่ได้มันไม่ต้องไปประคองผิดมาประคองทางล่าง
เออ คอยดูนะว่าเราจะไปตามรถหรือว่า
คนละคัน
8089แล้วงวดนี้นะ
เอาเกะกะเลยวะ อยู่ทางไหนเนี่ย
ตอนนี้มดก็กำลังขึ้น
โอ้ยมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยว
เอาหลอกอีละหางเลย
เจ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้
กูได้ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่
เอาแล้ว
ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่อ้ยากกินองอยากกินของแล้ว
เอาแล ว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอ้
กูเลยขึ้นมาสอหล่อเลย
ย
ไม่ใช่ไลฟ์
แต่ว่าเต็ม
ก็อยาก
สด
หน้ากล้องแล้วนึง
เนาะ
ไงเนี่ย
ไอ้ ไปมันก็บ่ายโมงแล้ว
เอา
เอารถตาติด
ไป จะมุดไป
หมอ
อย่าหลายอย่างนะ
เอออย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ เออเดี๋ยวมันโยก
เบาๆเบาๆ
อย่าระวังนะมันจะยกย่าไปด้วย
เบาเด้อเบาเด้อเด้อ
เอาเด้อ
พอ พอแล้วมั้ง
ประคองประคอง
พ่อจะก่อนมืดพ่อก่อน
เอ๊ะ
พอ
พอพอ
ตรงนี้เนี่ย
พ่อมากับแฟนพ่อจะก่อน
ฮะพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
พ่อแล้วมาเอาไม้แขวนจะก่อน
พอแล้วพอแล้ว
นี่แหละลงแล้ว
นี่แล้ว ลงแล้วลงแล้ว
เอาไม้แขวนก่อน
เอาบักเอ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
โอ้ปล่อยไม่ได้เลยด้วย
อย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อ
พ่อ เอาไปเอาไม้มาละ
อ๋อเขาดึงไปแล้วเขาดึงไปแล้ว
ไป
นี่แหละ
เออเขาดึงไปแล้ว
เอาไม้ไปเนี่ยมันมา
นี่แหละจำได้เลยเวลาเราเล่นสงกรานต์มันจะอยู่อย่างนี้
เออ
นี่แหละ
โอเค ตอนนี้กำลังกู้มา กู้คืน
ทำนี่นะ
เออ
เอาเอ็ดตัวนั้นแต่ก็ทำนี้ละเอาไปให้มันก็กอกไปเลยแหละมันนี่ เอาไว้เสียมมา โอ้ต้องไปเอาเสียมดำมีได้บาทนี่ เอาเสียมดำมาอยู่บ่
เสียบนี้ก็ได้
ไม่ได้เขาขุดหลุม ต้องได้ขุดหลุมเสียมประดาดาดาอยู่ไหน เสียมเฮาเฮานะ
นี่ไงเลย
คืออะไรวะ เดี๋ยวจะไปเหยียบในต้นนั่นน่ะกับแมนไหน
เฮ้ย
ต้นลูกมันนี่น่ะนะ
ต้นลูกมันบ่
เออ ต้องไม่ต้องเอาไปแม่รถไถจอดไปเนี่ยมันเนี่ย
เออ
มึงขับเป็นอย่าง
ทำไว้แบบนี้ก็ดีนะ
ขับเป็นอย่าง
FC เนาะ
ป้าไว้นี่บ่รถไถไว้นี่
เออรถไถไปนี่
อันนี้นะคะ
มันถึง
ยกขึ้นแล้ว
ถึง
เรามาลุ้นกันอีกทีว่า
เหลือแต่จะค้ำ
มันจะเหี่ยวไหม
ไม่เราจะต้องใช้ไม้ค้ำต่อไป
ไปเอาเสียมากก็ไปเอาเสียม
แต่ความจริงใบมันไปถึงป้ายอะ
มาเลย
เฮ็ดงานกูมีน้ำไปละ อึดน้ำขนาดนี้
เราสิสั่งอยู่เด้
หน้าฝนแต่ว่าอึดน้ำกินไม่น่าเอ้ย
บ่มีน้ำกิน กินน้ำสับปะรดนี่แหละอะ หวานนั่นละว่าหวานละวะ
เมื่อมันจะกินแคนตาลูป
บ้านนี้
ขั้นจะลูกว่าเอากินขั้นจะลูก
เอามาสับปะรดฮะ
กินจะกินมีกิน
ฮะ
สับปะรดมามันมีกลิ่นหอม หอมอร่อย
แต่บางมีกินแล้วบ่มีกิน แต่บางมีกินแล้วบ่มีกิน
มันไม่กิน
บางแบบบ่มีกิน
มาแม่ปูมานั่งน้ำเดียวเนี่ย เฮ้ย
จะมากแบบไม่กินแล้วบ่มีกิน
เราเฒ่าแล้วเราบ่รู้เรื่องหรอก
บ่แม่ จะไม่รู้จัก
ว่า จะพูดไหมจะแบบ จะมากแบบมีกินแล้วบ่มีกิน
มังหยัง
จะมากอย่าง แบบมีกินแล้วแบบบ่มีกิน
เอาแบบมีกินสิเอาทำไมไม่มีกิน
แบบ ถ้าแบบมีกินไปอยู่กับลุงพลนู่น พอยีเบาพื้นแล้วเด้
บ่ให้ยัง
ปานน่ะเป็นดาราปานเป็นคนดังลุงพลน่ะ
ไปยัง
โคโลนกับว่าท่ากินโจกับเหม็นยังมาขอถล่มเราอยู่
อันนี้ว่าเรา
เราเฮ็ดเวียกบักอันนี้
โอ้จากท่าเนี่ยโคโลน
เราเฮ็ดเวียกแล้วเราอันเฮือเราออกบนมือบนเงิน
ท่าโคโลนมันก็บ่มีกินครับ
แล้วก็คนธรรมดาเนาะ
ธรรมดากะท่าเนี่ยปานน่ะเป็นคนดัง
บ่ได้ดังเราก็ธรรมดาอยู่
มืดมันจะพูดหลายอัดคลิปอยู่
ฮะ
ตัวเหม็นเนี่ย
มันเล่าจากคลิปมาแล้ว
บ่ได้นินทานะครับตัวหนาเลยเนี่ยกล่องแล้วผม
ของเราก็มี
ช่องโอมโฮมซัก
ปานนั้นเงินเต็มกระเป๋าหนึ่งเงินเหรียญนั่นนักกันนักกระเป๋าไปน่ะมีเงินเหรียญได้เต็มกระเป๋าหนึ่งอีนี่ห่วย
เงินเหรียญโอนวะ เขาโทษบ่
จะไปจกเบิงเจ้าเคยเอากุญแจอยู่บ่
เขาโทษมา เอาอยู่
ใต้กุญแจไม่แต่เงินเหรียญน่ะ เป็นจำกรอบทั้งนี้แหละ
เรามัน กับใส่
เพราะเราไปซื้อของมันมีเงินทอนมาด้วยเรื่อยๆตัว
บ่
มีเงินเหรียญเต็มกระเป๋าน่ะ
เราบ่ซื้อบ่ใส่เงินเหรียญ
จะเคยยกกระเป๋าเราป่ะน่ะ
บ่
จะเคยยกมากระเป๋าเราเด้อนักหนัก
มันว่ากระเป๋าอยู่ห่อมันว่ากระเป๋าอยู่ห่อกระเป๋าคูณมันหนักกันว่า
มีแต่เงินเหรียญ บ่นักเงินเหรียญแท้ๆ
บ่
จะไปจกเบิ้ง ถ้าเราเอาจะบอกไอ้เราไหวเอากุญแจลองจกเบิ้งเด้อ
คนรวยพกเงินเหรียญ
เหรอ มาเด้อแอนเด้อกินเมี่ยงเด้อ
เนี่ยเอก
เมี่ยงบักมี กินเมี่ยงบักนัด มาเล่นกับวัดปะบักนัด เลยบ่ได้อามานัดอยู่หันไม่ได้ผ่าเลยในจักหวานจักโซ
ให้มันหวานขึ้นอันนี้ก็ไข่อยู่
มันก็ไม่ไหวหรอก
มันไม่หวานมันเป็นมะนัดพันธุ์บ้านอันนี้มะนัดพันธุ์อันนี้มันหวาน
อยู่ระยองกินกี่ห่านกิน
นั่นเลยบ่
ก็ให้จับพอปานเฮาจับถุง เราก็ว่าอ้าวพวกนี้มันไปเฮ็ดต้นไม้คือโดนแท้เหรอว่า
ระวัง เฮ็ดได้อยู่บ่เฮ็ดได้อยู่บ่ แต่ละว่า ยังไม่ทันได้ดึงแต่ว่าเขามาเอาเสียม
เฮ้ยอยากอยู่ใกล้แล้ว
เราบักมืดมึงนอนอยู่ไหนกระดกกระดอ
จะเบิ่ง
เราว่า
เมื่อวานเนี่ย
อะไรปลุกเช้า
ไปกับป้าวานเนี่ยขึ้นรถตู้ไปปุ๊บ
อืม
ป้าเปิดกระจกมาเออ
จริงอีหลี
ฉีดน้ำหอม
บ่
จะฉีดน้ำหอมดับกลิ่นตัวแก ฉีดน้ำหอมเต็มรถเรื่องกัน
ตายละแม่สิ
เออ
ตายละแม่
น้ำมาอาบ น้ำอาบกินไม่ได้ฉีดน้ำหอม
อืม
ไปธนาคารเมื่อวานเนี่ย
อืม
ไปไปรษณีย์บ่
ไปในหุ้นธนาคารไม่เหมือนหุ้นไปห้อง
ขึ้นธนาคารเหรอ
เอากระหุ้นไปเสนีก็ซ้ำธนาคารตัว
ไปรษณีย์
โอ้ถ้าเป็นตรงมาแบบนั้นมาให้ป้านะคงไปรษณีย์
อืม ไปจะนี่
มันโมเมนต์มันนี่แข็ม
อืม ไปรษณีย์ก็คือเดี๋ยวก็ห้าไปบ้านโมงนะวะ นี่ ถ้าห้าไม่ได้อันป้าที่บ้าน
หืม
บ้านค่อยไม่มีตองกล้วยเขาเอาใบตองจานนี่แหละห่อ
ใช่
หักจะนอก
บ้านหนูเหมือนกัน
ด้ามจอบข่อย
มา
บ้านหนูเอาไป อะไรนะ
มัน
โอ้ย
มันเห็น ด้ามจอคอยแล้วนะ
จะหัก
บอกมือ
หักจริงๆเนี่ยปุ๊
อืม
หักอีนี่มันโค้งแล้วโค้งงงอยู่
คอยโยงไว้อยู่
โค้งงงอยู่เลย
คอยโยงไว้
หาได้มานั่งดีๆมันยัง
ห่วย
มันยังถามแล้วว่า
คนโยงไว้อยู่
มันว่า เสียมตัวคอยกันเอากันบ่ได้เห็น พอแล้วบ่ปุ๊
โอ้ยถ่ายคลิปเพลอดิ ถ่ายเอาแต่ผู้ดอกไม้ผู้
แกนฟู
5 นาทีเหรอ
บอกอาการได้5 นาทีคือเดียวบริษัทประมาณ
ของเจ้าอีก
สักน้อยเพราะกันไปถ่ายยายนะ
นาทีนึง
ถ้าว่าเราอยู่บ้านกองห้วยไหลเราว่าโอ้เขาไปเอากล้องมาถ่ายก็เด้อแต่จะ มาไก่แต่เนาะเราว่าไปวัดนาบูนี่ลัดมานี้เราว่าป้าไก่แท้
อ้าว เขาอยู่กล้องเขาอยู่หน้าเขาอยู่กล้องห้วยไร่หรือมืดบอกว่าผมหลานลุงพลยังไม่พูดเลย
ครับเป็นหน้าร้าน
แล้วว่าบ้านเพนหรือบ้าน
เป็นหน้าเป็นหน้าแค่กล้องไฮไลท์อย่างไร
กู
ผมเป็นร้านลงทุนผมยังบอกเลย
<laughs>
เป็นหน้ากล้องห้วยไร่
อืม
เป็นหน้ากล้องห้วยไร่มาขายผลไม้เหรอ
บ่แม่นแท้บ้านกันแท้บ้านเดียวกันละว่าน่ะ
นั่นมา อืม
แท้บ้านเดียวกันกับก้องห้วยไร่ละว่าน่ะก้องห้วยไร่มาซื้อที่อยู่หัน
นี่เฮาตัดต่อเนาะเฮาตัดต่อว่า เฮาละพากันยกขึ้นตัดเชือกออกก็บ่ให้เห็นรถไถคือเฮานี่ซอยกันอยู่ยึบขึ้นเลยเนาะ
ว่าเออเอ็ดปิ่นเบย
คือแต่ ชักเลย
เอ้ย มา
เมื่อเขาก็จะไปแล้วเขาจะไปโหลดเอาคลิปเจ้าได้ป่ะเนี่ย เขาก็จะไปรี
ถ่ายอีหยังของมืด
ที่ไหนได้แล้วสายดึงเอา
เอารถไถดึงเอาบ่
ถ่ายอีหยังมืดโทรศัพท์ ถ่ายปะไว้ให้มันเต็มเบิดแบต
ที่เลยโทรศัพท์มันน่ะ
โอนอยู่แต่เครื่องรถไถ
โอ้ยยังไง
โอ้ย แต่ละว่ามันสต็อปมันสเต็ปแล้วยังไม่ได้สต็อปอยู่ไอ้นั่นเลยโอ้
ช่วงนี้กำลังเก็บหลักฐานจะเจ้านินทาอย่าง นินทาอย่างเราเขาจะไปบอกเรา
เออไปบอกลูก
มีแต่ผู้เจ้าหาเว้าผู้เดียว
เจ้าก็เท่าพากันเว้า แต่ก็ว่ามืดลูกชายคอยพาเว้าก็ว่านั่นนี่แหละ ลูกชายคอยพาว้ากันคนไม่ได้เว้าเองใด ก็ว่าจังซี่แล้วก็เออนอกไปนำซื่อๆ
ต่อยังเออ
บ่ได้ต่อมืดนั่นให้ถ่าย ถ่ายใหม่แล้วบ่ได้ว่าถ่ายต่อโอ้ตายตาย
น้ำยังห่วงกินนะ แต่งานเรียนงานก็ไม่นานกิน
ลบแดดก่อน
เลี้ยงนานไหมยัง ของานไหม เรายังเสืออยู่
ไม่ได้เปิดว่ะ อย่าชี้ ไม่ได้เปิดน้ำเลย
ยายตัวหาปลา
โทษหยัง
ฮะ
โทษหยัง
ตัวทวงน้ำตัว
ไปกินน้ำ
เออ
แล้วมึงได้แล้วบ่เสือนะ
ไป
นั่งตากแดดอยู่นี่เด้อฮ้อ
ยัง
เดี๋ยวบ่ได้ก็สิบอกให้ป้า
นเด้อนี่
บ่ต้องยางไปโทรไปนี่แหละ
จะไปเอาน้ำคันบ่ไปคันบ่ไปมันสิได้กินบ่
ไปเอาเขากิบดีไหม เดี๋ยวโทรเขากิบดีไหม
ฮะ
ไปกินน้ำหวานหมดแล้ว
อย่าชี้นี่ไงโจ้ย
เอามาจากตรงไหน
ในตู้
คนหน่อยเนาะเลี้ยงโลดเนาะมื้อเนาะ
หน่อยว่าหน่อยร้ายกันร้ายก็เลี้ยงก็เอาละ
คนหน่อยๆนึงเลี้ยงโลด คนหน่อยๆนึงเลี้ยงโลดเนาะมืด
จ้างก็จะไปเกี่ยวเขายังมีน้ำให้เรากินเนาะ
อืมแม่นความเท่า
เฮ็ดให้ฟรีๆได้นี่จะบ่มีน้ำกินบ่
โอ้แม่นความลูกเอ้ย
ว้าย
ดอกนี้สิ
เช้าเฮ็ดแกตัดเสือกเลย
ยังไม่เลย
มาหาป่าแล้ว ปูป่ากัน
กันลุงให้แล้วตัวไผตัวมันเด้อมึงเด้อเอามึงเว้ามึงเว้ามึงเว้ากูบ่
บ่จะปูป้า
แม่ลูกแม่ลูกแม่
เว้านำใด
ป้า
ลูกกำลังโทรหาใคร
เอายาทีแล้วอยากกินน้ำเนี่ย
นั่นมันยังหากันเพ้อกันไม่ได้เว้าเปิดถ้าเว้า บักอันนี้กูบ่ได้เว้ามึงเว้า
เฮ็ดงานให้ก็บ่มีน้ำเลี้ยงแล้วว่ะ โอ้ ยามเกี่ยวเขารับจ้างอะยังเกี่ยวเขารับจ้างอะยังได้ซื้อน้ำวงน้ำหวานนะเขาเจ้ากินเนาะอันนี้ให้ฟรีๆบ่มีน้ำกินไหม
เปิดหน้าแล้วก็น้ำตาลห้อยใส่มันยากนะ เสียหวานทำได
ยาที่ตัดเสือกต้นคูณหน่อยคือเก่า ให้มันล่มหน่อยคือเก่าอ่ะ
โอ้โหแล้วโซ่เนี่ยไปสร้างเอาในเวลาเขาเปิดด้วยบอก
เจ้า ฮะ
อเมซอน
ยาก็ไปสร้างเอา
น้ำ
โอ้ยเขาไม่ได้เปิด
เออก็ต้องขออนุญาตก่อนนะ
เรื่องยังยาที่น่ะ
เออก็ต้องขออนุญาตก่อนนะ
ไปไป
โอเคครับ
โอเค
เฮ้ยหยุดไม่ต้องตัดเสือกไม่ต้องตัดเสือก
เออเออ
ไม่ต้องตัดเสือกไปก่อนไปก่อนในน้ำกินแล้ว
โอเค ไป
บอกกูตัดเสือกบ่ได้กินในน้ำเนี่ย
สำเร็จนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ